อ๋อสวัสดีครับอยู่กับเราเนี่ยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับใน Minecraft เราใน PE เราใน Server โอเคเข้าไป ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะไปติด Terraria เนี่ยโอ้โหแบบติดมากมันหนุกดีนะครับ มันหนุกอะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่นเลยเนี่ย ช่วงนี้ติด Terraria นะครับ แล้วมันเกิดอะไรทำหน้าจอดำว่าโอเคผมจะมาสร้างบ้านต่อนะครับ โอเคหลังจาก part ล่าสุดเราได้ล่างบ้านไปใช่ไหม อาจจะใช่โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย มาครับแป๊บนึง ขอรอหายแหลกก่อนโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่เสียงเกมดังเกินไป ดังเกินครับเสียงเกม มันบังเสียงผมหมดออก มึงรอมาหายแหลกก่อน รอ โอเคตอนนี้เหมือนจะเริ่มหายแหลกแล้วหรือเปล่า รอมาหายแหลกนะครับเดินรอ นะครับรอมาหายแหลก โอ้ยมันจะแหลกไปไหนแล้วเนี่ย ถ้ามันแหลกขนาดนี้เดี๋ยวผมเล่นนั่นไม่ได้เลยเนี่ยเลยดี เซิร์ฟเวอร์เกม ใช่ช่วงนี้ก็ติดเซิร์ฟเวอร์เกม ด้วยนะครับ ติดเซิร์ฟเวอร์เกมกับ Terraria เนี่ย ก็ยังเล่น Minecraft อยู่เซิร์ฟเวอร์เกมนี่ ผลตอบรับดีนะ คนดู100 กว่าแล้ว ทุกคลิปอะเกือบทุกคลิปอะ100 กว่าหมดนะครับ โหเมื่อกี้ติด Terraria ไปกดข้างบนแล้วโอเค เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้กดแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปโอเค ซึ่งมันจะแหลกน้อยลงละ ภาพอาจจะชัดน้อยลงนะครับเพราะว่า ผมลด FPS ลงหน่อยนะครับไม่หน่อยอะเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกมแหลกนะครับ FPS เยอะนะครับซึ่งเครื่องผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก็ขอน้อยๆหน่อยละกันนะครับภาพอาจจะ สวยน้อยลงนะครับหรือไม่สวยเลยนะครับก็ กำโดด้วยครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มสร้างบ้านนี้นะครับ ชึบโอเค ตรงนี้มันต้องเป็นไม้ใช่ไหม ไม่มีไม้เลย ไปตัดไม้มาดีกว่า ใส่ตรงเนี้ย1 2 3ใช่ไหม3ไม้ตรงนู้นเลยต้นนู้นเลย โอเค จะพูดติดติดขัดขัดอะไรยังไงไม่รู้นะครับไม่รู้ดิ อยากเล่น Terraria มากเลยช่วงนี้ ไอ้เกมนี้มันทำให้ผมติดได้หลายคือ สมัยก่อนก็ติดไปครั้งหนึ่งนะครับติดไปตอน เล่นในคอมนั่นติดมากเลย มาพอมาเล่นโทสเอ้ยติดมากเลยแบบติดได้ของอะไร แต่ว่ายังฆ่า Warframe ไม่ได้เลยนะหรือเปล่าไม่รู้ดิลืมเหมือนกัน แล้วจากนั้นก็พอโทรศัพท์ก็มาเล่นในโทรศัพท์ครับก็ติดในโทรศัพท์ เล่นขนาดแบบในโทรศัพท์นี่ เป็น save ตัวหนึ่งครับ เล่นขนาดแบบได้นั่นแหละเทเลเบตแล้วก็ คือแบบได้กุญแจของทุกเขตแล้วนะครับคือแบบเล่นแบบโคตรจะติดเลยนะครับ ไม่ได้ติดธรรมดาเรียกว่าโคตรติด ไม่ค่อยมีไม้เหลือด้วย เดี๋ยวไม่ต้องไปตัดเพิ่มแล้ว เป็นไม้ปกติเนี่ย ไม้ขาวนี่ไม่เป็นไรนะครับไม้ขาวมัน ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แม่บอกชื่อเนท แม่ก็บอก เหมือนกัน เติม โอเคเฮ้ยอะไรใครส่งความอะไรมา ปึ๊บ ปึ๊บผมจะไม่เลิกแคส Minecraft นะครับเนื่องจาก โอเคตอนนี้คลิปนั้นลงแล้วนะครับคลิป aga.io นะครับ ผมว่าผมน่าจะลงไปนานแล้วแหละแต่เดี๋ยว แค่บอกเชียวมันลงแล้ว เฮ้ย what the mail what ชึบจุบวางไว้นี่โอ้โห what the fuck that ทำขวานไปแล้วกัน ขวานบินมาแล้วก็ ขวานหินพอนะครับขวานนั้นมันเปลือง ขวานเหล็กมันเปลืองเหล็กนะครับ ขวานเหล็กเปลืองเหล็กขวานหินก็เปลืองหินนะครับแต่หินมันไม่ค่อยจะ เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับถึงจะหายไป ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับสำหรับขวานหิน ไม่ใช่สำหรับหินนะครับผมว่ามาขุดได้ ง่ายๆนะครับ ปั๊มก็ได้นะครับหิน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้นี่จะมีทำไมเนี่ย ทุบทิ้ง โอเค แล้วขุดตรงนี้ออก แล้วก็ขุด ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ออก สร้างบ้านสไตล์อะไรไม่รู้ อาจารย์ โอเค จัดว่าแจ่ม โอเคปรับปรับปรับ ปรับวางหลังคา วางหลังคา บ้านใน Minecraft มันสร้างง่ายใน Terraria นั่นแหละ รู้สึกจะติด Terraria หนักจนเอามาเพ้อใน Minecraft แล้ว รู้สึกติดไอ้ โอเค Minecraft มันจะเป็นเกม คนละแนวกันบางคนบอกเฮ้ยเลียนแบบ Minecraft เลียนแบบ Minecraft มันคนละแนวกันเลยนะ Terraria มันเน้นแบบ เนื้อเอาแบบมันก็สร้างอะไรสวยๆได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันไม่รู้ดิ แล้วแต่คนจะเล่นนะ คือ Minecraft มันแบบมาไบโดยตรงเลยเพราะว่ามัน 3D นะครับ มันไม่ไบก็ได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ดิ ผมจะพูดเรื่องของผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันคนละแนวกันนะมัน ไม่ค่อยมีเค้าโครงแนวเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับ จึบจึบจึบนี่คราวนี้ประตูเปิดสองทาง part นี้จะเร็วหน่อยนะครับ จะรีบทยอยกลับมาอัพ Minecraft แล้วนะ เอ้ยกลับมาอัด Minecraft เพราะว่าเฮ้ย ตีเธอเรียกแล้ว ที่แบบแค่ แบบนะ อ๋อลืมไปไม่ stack Terraria แบบถ้าอยู่ใกล้ๆที่ craft มา craft ได้นะ แล้วก็วางนี้ไม่ใช่ผิดด้าน เฮ้ยไม่เอา จึบ ไม่ใช่นี่ก็ผิดด้าน โอ้ยเราไปตัดไม้ข้างๆนั้นไหม สนเหลือเกิน ขวานมันซน โอ้ช่างมาแล้วกัน เทพมันแยกทางลานมันก็ยังสวยกว่านะครับ ที่มาบ้านแนวอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นบ้านที่สร้างมาจากกองดินกองทราย ตรงนี้มัน ดูแตกต่าง ขุดไม้เพิ่มดีกว่า อาจจะเนี่ยผมเล่นแบบลื่นเลยนะเนี่ยไม่มันแหลกน้อยลงอ่ะFPS สูงมันก็ประมาณนี้แหละครับ FPS ปรับ ถ้าคอมไม่ดีสูงมันก็ ไม่ถ้าเกิดเราไม่ดีอ่ะสูงมันก็ไม่ดีนะครับ เอาสักประมาณนี้แหละภาพชัดแต่ว่าภาพมัน อาจจะไม่ลื่นนะครับไม่ไหลปืดไหลปืด แต่ก็ไม่กระตุกนะครับ ถ้าเกิด แบบผมปรับสูงอ่ะ แล้วมันกระตุกมา มันก็เท่ากับตอนที่ผมปรับ ต่ำแล้วมันกระตุกอ่ะ ปรับต่ำแล้วภาพมันก็จะกระตุกใช่ไหม คือมันก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าไอ้แค่เกิดปรับต่ำแล้วผมจะเล่นได้ง่ายกว่า ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับ แต่รู้สึกภาพมันเริ่มแปลกๆแหละ โอเค 1 2 3 4 5ครบชัดเดะครบเลย ไม้ลงมาตัวนี้อันหนึ่ง ตรงนี้ทำยังไงดีเนี่ย ไม่คิดยังคิดไม่ออกเหมือนกัน สร้างกล่องไว้ละอันแล้วกันกล่อง ลืมไปไม่มีอะไรเลยไอ้กล่องก็น่าจะสร้างได้นะ โอเคสร้างได้แล้ว ผมจะยึดที่นี่เป็นที่เก็บของนะครับ แล้วไอ้ตรงนั้นจะเป็นบ้านไอ้ตรง นะข้างบนทั้งหมดจะเป็นบ้าน โอเคเก็บหินไปเก็บนี่ไปเก็บถ่านไป เก็บนี่ไปเก็บ weed smoke weed every day นี่ไปโต๊ะครับก็เก็บไปถ้วยก็เก็บไป stick ก็เก็บไป ไออีกดินก็เก็บไปแล้วกัน เหล็กก็เก็บไปในซอมบี้ขนนกแล้วก็ที่ขุดไม้ ก็เก็บไป โอเคปิดประตูด้วย เพื่อ torch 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 safety torch safety torch เริ่มสร้างใหม่ safety torch ไม่เป็นไรนะ safety torch นี่ผมจะไปวางไว้ตรงบ้านนั้นก็แล้วกันบ้านเนี้ย ก็แล้วกันครับเพราะว่า มันดี อาจจะปล่อยตรงนี้ อาจจะตรงนี้อาจจะตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้โอเค แล้วก็นอนเลย บ้านได้ดูสวยขึ้น นอนในที่สวยขึ้นรู้สึกสุขสบาย โอเคไปครับของ ที่โต๊ะครับส่วนกลาง ได้มา12 อัน แล้วก็ตรงนี้จะสร้างยังไงเดี๋ยวอยากจะสร้างเป็นแบบ มันสวยเท่านี้มันสวยไง ไม่รู้จะสร้างไงเดี๋ยวลองคิดดูก่อน แล้วก็อะไร ไอ้สร้าง กำแพงเหล็กที่เหมืองใต้บ้านนี่ เหมืองใต้บ้านก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ปราสาทหินขนาดเล็ก นี่คือเหมืองใต้บ้านนะครับที่ตรงนี้ ซึ่งยังไม่เคยลงไปสำรวจเลย ยังไม่ลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยอยากลงเหมืองเท่าไหร่นะครับ เหมืองไม่ครับไม่อยากลงแต่เหมืองเทอเรียอยากลงนะครับ รู้สึกมันจะติดจริงๆ แล้วตรงนี้มัน ดินมาถึงตรงนี้พอดีเลยเนี่ย ตอนนี้มันโตแล้วมัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเผือกติดฟัน เฮ้ยชึบแล้วก็ข้าวมาชิง แล้วก็ซีดมาแล้วก็ วางแล้วก็ปุ๊บปุ๊บวางนี้โอเค ฟาร์มนะฟาร์มที่ไหลจากน้ำตกที่สูงสง่านี่มันสูงสง่าจริงๆมาแค่นี้ เดี๋ยวสักวันผมต้องได้อัปเกรดครับ ทำพวก quest เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่เคลียร์ quest แล้วเนี่ย ได้ดู แบบไม่ค่อยจะ ยังไม่ได้ค่อยเคลียร์ quest เลย จะรีบจบโปรเจกต์นี้ไปเร็วๆมันต้องรีโลกใหม่มาทีหนึ่งอะโลกเก่าอะดีแล้ว คือความจริงคิโนบีผมเข้าได้แล้วนะ คิโนบีผมเข้าได้แล้วแต่ว่าอย่างน้อยยังไงผมก็เปิดอันจากแต้มแล้วเนาะ ก็ปล่อยไปแล้วกันมีหมูมีไก่อยู่ครับ โอ้มีไข่ด้วย เขาบอกปลาขึ้นฟ้าแล้วไก่จะลงมาเกิด ลงมาเกิดเป็นดาว เกิดเป็นดาวโอเค จูดไม่เกิด เกิด ลงมาพอดีด้วย แล้วก่อนนะแม่ไก่ หนึ่งตัว อีกสองตัวอ้าวไม่ตัวนี้แหละต้องตาย หมูมันมาอยู่ได้ไงวะ ไม่เกี่ยวครอบครัวไก่เลย โอเค เดี๋ยวสักวันจะย้ายพวกแกไปอยู่คอก นี่มันโดน creeper ระเบิดใช่ไหม กบหน่อยแล้วกัน ผมเอาดินจากไหนเลยเยอะแยะวะเนี่ย ตรงนี้มันเละเกินเนี่ยอยากทำพื้นที่มันเรียบๆนะครับ แต่บางพื้นที่ถ้ามัน รกเกินผมอยากจะทำให้มันเละไปเลยนะครับ น่าจะแลดูสวยนะครับ บอกกระเทนแลนด์ เฮ้ย เสียงเกมมันดังไปหรือเปล่าเนี่ยมันลบกบเสียงผมเลย โอเคไม่น่าจะกบ มีเพื่อนคุยกัน ตอนนี้ สามทุ่ม26 นะครับในโลกที่ผมอยู่ตอนนี้ โอเคในโลกความจริงนั่นแหละคนอื่นก็อยู่โลกความจริงกันหมดผมนี่แหละอยู่นอกโลกความจริง จะไปหารั้วไปเอารั้วมา รั้วที่โทช ตัดต้นไม้ตรงนี้ออก ปึ๊บลง โอ้ย ลง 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 ลงยงยง แล้วก็ตัดตรงนี้ต้นนี้ ต้นนี้ตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดทิ้งตัดทิ้ง แล้วก็ตัดทิ้งอ้าว รู้สึกต้นมันจะติดต่อกันหรือเปล่า สูงเหลือเกินแล้วต้นนี้ด้วยตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เห็นเธอนั้นมองมือ เย่เย่ สายตาเธอจ้อง ช่างมองดูเย่เย่ จะขุดทรายออก เย่เย่คุณปู่ มาเรียนภาษาจีนเลย ภาษาอังกฤษวรรคำวันนี้ grandfather คุณปู่ หรือคุณตาก็ได้เหมือนกัน ไม่สอนภาษาอะไรเหรอ จืบจืบ จืบจืบจืบเฮ้ย อ๋อนึกว่าจะเป็นอะไร โอเคได้ทรายมาเท่าไหร่เนี่ยได้มา25อันไม่พอ เขียนนี้มันไม่พอยาไส้หรอก โอเค นี่คือ ขุดจาก โอ้บัตแหลกอะไรครับเนี่ย ออฟไทยแลนด์ส่งสติกเกอร์โอ้ ปล่อยมันไป ส่งสติกเกอร์มาบอกทำไม ไม่ได้อยากรู้กับมันเลย โอ้ย จะมาปลุกกาย สายโอ้มันอยากแหลกมันก็แหลกเนาะ โอเค สายตาคู่นั้นมองอยู่เย่เย่ ช่างมัน I can ทุบสายบายมือ ปล่อยไว้ก็แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาพวกมาขุดต่อ เพราะมีอยู่50-60 อันแล้ว นะตัวผมมันจะเป็น skin โอเคเป็น skin อีหัวฟักทอง มีดินเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ตัวเองไปเอามาจากไหน นี่ผมลืมไปแล้วเนี่ย นี่มันคือเกมอะไร Minecraft คืออะไร Minecraft คืออะไรผมเกิดมาได้ยังไง ทำไมผมถึงต้องเกิดมา ใครให้ผมเกิดมา พ่อแม่ผมคือใครอะไรคือพ่อแม่ผมพูดได้ยังไงอะไรคือคำว่าพูดและผมกำลังทำอะไรอยู่ นี่มันคืออะไรตกลงผมทำอะไรกันแน่ ผมงงกับตัวเองแล้ว กูทิ้งเลยแหละต้นเนี้ย โอ้ย ต้นไม้ลายวัว คนอื่นเขาชอบเรียกเงี้ย อันจริงมันชื่อ Birch Forest นะครับ แล้วคนอ่านเป็น บิด เป็นคำหยาบอะไอ้ bitch เนี่ยมันแปลว่า แค่แปลตรงตัว ก็โสเภณีนะครับ ไม่หยาบอะ มันแหละ เป็น bitch wood เนี่ยอ่าน bitch wood มันจะแบบหยาบคาย มากนะครับ เป็นอะไรที่โคตรจะหยาบคาย เย่เย่เย่ได้สายไปแล้ว แล้วก็เอาไอ้นั่นมา ไปเอาอะไรวะเรียกว่ากรดไหลย้อน ผู้หญิงเขาเป็นกันเยอะเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนทุย เว้ย 4อันถ่าน ฉับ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  แล้วก็ปึ๊บ ถ่านวางไป โอเคจะได้กระจกมา เราได้12อันนะครับ ลองเราไปทำอะไรไปเก็บฟาร์มดีกว่าถ้าจะโตสักต้นหนึ่งไม่โตเลยสักต้น เย่ ดูเลยไปดูฟาร์มไก่นะไปดูไข่ ว่าออกมาหรือเปล่า ไม่ออกอีก นี่หมูนี่มาจากไหน ตัวเกิน ส่วนเกินมาก จุด ตอนนี้มันทำไมมันไม่หายไปตรงนี้สักที ไม่รู้แต่หายแล้วเนี่ยมันเริ่มหายแล้ว ตัดไม้รอทอสแล้วกัน ให้ตัดไม้รอเผา ไปนอนก่อนแล้วกันเฮ้ยขุดอีกต้น จุดป่าก็วิ่งไปนอน นี่เขาเรียกว่าวิ่ง มันพอ คือมันกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งมันรู้สึกท้อยังไงไม่รู้นะครับ มันไม่รู้ดิมันรู้สึกน่าเบื่อไม่ได้ท้ออะไรเลยนะ มันแบบน่าเบื่อนะที่เราต้องมาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับ นอน นอน โอเค บ้านโมเดิร์นขึ้นอีกไปนะอัดกี่นาทีเนี่ย สามทุ่มห้า ตอนนี้ สามทุ่มสามสอง แล้ว โอเคงั้นก็ วันนี้ผมก็มาสร้างบ้านเพิ่มนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนอื่น8อันละ ไปสร้างให้เสร็จก่อนแล้วกัน ชิงได้มาเป็นนี่16อัน16อันมันไม่เพียงพอหรอก ตรงนี้ด้วย จึบจึบ บ้านสวยดี จึบจึบเค พออยู่นะเนี่ย พอ แล้วตรงนี้จะทำไงเนี่ย อันนี้ พอดีเลยอ่ะ จัดว่าแจ่ม โอเคก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ บายครับไปเจอกัน part หน้าครับโอเคก็ โอเควันนี้ก็มาสร้างบ้านนี้ต่อนะครับสร้างบ้านเป็นหนึ่งหลังนะครับที่ part นี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะจำตัวเองที่ทำไม่ได้ครับ เหมือนอยากจะทำเป็นสวนนะครับเดี๋ยวจะ หารั้วมาล้อมแล้วกันรั้วมาล้อมแถวนี้นะครับ โอเคก็บ๊ายบายนะครับเจอกัน คลิปหน้านะครับ Terraria นะครับสนุกดีนะครับ เดี๋ยวไปทำตรงนี้ด้วยตรงนี้ แล้วก็ให้มันสวยขึ้นแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ โอเคเผากระจกหาได้9อันละ โอเคไปแล้วไปปิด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 